โอเคครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีใช้กระเป๋าในเซิร์ฟ BattleCraft OMG กันนะครับ กระเป๋าก็หา drop ตามบ้านตามเมืองต่างๆเลยครับ <coughs> ผมมีอยู่แล้ว ช่างมันครับ ผมจะเสกเอา มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ เนี่ย โอเคได้มาโอ้ยหกสิบสี่อัน เดี๋ยวเอาอันใหญ่บ้าง โอเค วิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับ เอ่อ คลิกขวา ปึ๊บ แล้วเอาของใส่เข้าไป อ่า ก็ไม่ได้ยากซะหน่อย แล้วกด ถ้าเอาใส่ตัว ก็ เอาใส่ตัวเวลาใช้กดตัว B มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ เอาของเข้าไป มันกดไม่ขึ้นมาเมื่อกี้ อ่ะ การก็มีแค่นี้แหละครับ ง่ายๆ เซิร์ฟยังไม่เปิดจะเข้ามาทำมะเขือพี่มึงเหรอวะ โอเค กู๊ดบาย